สวัสดีครับ พบกันกับ JACK คนชอบทำคลิปนะครับ ของกินเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องดำรงชีวิตกันทุกวันนะครับ วันนี้วันหยุดเลยทำอาหารกินกันสองอย่างนะครับ อันนี้เป็นเชฟวาทีนะครับ ก็คือพ่อตานี่แหละครับ เข้ามาทำอาหารให้กินนะครับ วันนี้วันหยุดของท่านนะครับ วันนี้ก็หยุดมาทำอาหารให้กิน วันนี้จะทำเมนูกุ้งอบสมุนไพรนะครับหนึ่งอย่าง
มาทำให้กินนะครับ วันนี้ คล้ายๆเหมือนอบวุ้นเส้นนะครับพ่อ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและหน้าตามันเลยนะครับ
เริ่มจากการเตรียมเครื่องเคียงนะครับ ก็เตรียมพวกผักนะครับ ที่เราจะทำในอาหารมื้อนี้นะครับ อันนี้แกอยากทำนะครับ แกอุตส่าห์ไปซื้อกุ้งมานะครับ ไปรับชมขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับ
อันนี้จะอบกุ้งก่อนใช่ไหมพ่ออันนี้เราผัดกระเทียมก่อนใช่ไหมพ่อ ผัดกระเทียมเสร็จก็ใส่กุ้งลงไปนะ เอาลงไปคั่วแล้ว
เออ
อันนี้คั่วให้มันสุกเลยใช่ไหม
ก็
ผัดกระเทียมเสร็จก็
ไข่ไข่ไข่เรามีอยู่อะ
ฮะ
ไข่
ใส่ไข่ด้วย
ไข่สักใบ
ไข่ไก่นะ
ไข่ไก่
ใส่ไข่ไก่ใบหนึ่ง
น้ำ
อันนี้ใส่เครื่องเลย
เออ
เอาเครื่องไปผัดก่อนใช่ไหม
ใช่ ก็เครื่องทำอย่างนี้ทีหลัง
อันนี้ผัดกับเครื่องไปก่อนนะครับ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ผักไว้ลงที่หลังใช่ไหมผักสด
ใช่
โอเค อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
หน้าตาแบบ
คั่วกุ้ง
แล้วก็สูตร
แล้วแต่สูตร
ไม่ ไม่ไม่ผัด อันนี้ผัดผงกะหรี่
ผงกะหรี่ กลิ่นน่าทานมากเลย เห็นแล้วท้องร้องเลยนะหิว <laughs> เลยกิน <laughs> สองอย่างนะครับเมนูวันนี้ วันเสาร์นะครับวันหยุด อาจจะเป็นวันทำงานของใครหลายๆคนนะครับ ใส่ใบมะกรูดเข้าไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักพักนะครับ
รอกุ้งสุก
ให้กุ้งมันสุกดีได้ที่ แล้วเดี๋ยวก็ มาทำต่อนะครับ เราก็เริ่มใส่ไข่เข้าไปนะครับ ใส่กี่ฟองเปล่า ใส่สองฟองนะครับ โอเค เพิ่มความน่าทานเข้าไปอีก ว้าว อันนี้ก็ค่อยๆยีเข้าไปนะครับ คนเข้าไป ให้ไข่เข้าไปในตัวน้ำนะครับ น้ำก็จะข้นตามไข่นะครับ ค่อยๆแห้งไปนะครับ ก็จะเกาะติดตัวกุ้ง หอมเลยนะครับพ่อ อันนี้ก็ใส่ผักตามลงไปครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ก็โคเลโคเลอีกหน่อยนึง เสร็จไปหนึ่งอย่างนะพ่อ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่งอย่าง ขอบคุณครับ
ก็มาเตรียมวัสดุ ทำเมนูที่สองกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งอบสมุนไพรนะครับ อันนี้เป็นเครื่องกุ้งอบสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับ ที่ทำการล้างไว้แล้วนะครับ ตัดขาตัดหนวดออกนะครับ ทำความสะอาดนะครับ
สุดยอดพ่อหอม
Wow.
ก็เป็นอันว่าครบนะครับ สองอย่างเมนูวันหยุดครับ
Wow.
ฝากกดไลค์ กดติดตาม JACK คนชอบทำคลิปนะครับ ฝากด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ